สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านและลูกเพจทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเคลีแทจอนซิติเซนเสมอกับทางด้านชูวอนซัมซุงบูวิ่งไป สอง ประตูต่อ สอง โดยทางด้านของแทจอนนั้นได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของกายคิมนาทีที่ สิบเจ็ด และซังอึนชินนาทีที่ ยี่สิบแปด ส่วนทางด้านชูวอนซัมซุงบูวิ่งได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของซึงบอมนะครับนาทีที่ สามสิบเอ็ด และมูริวนะครับ นาทีที่ ห้าสิบแปด จบเกมคู่นี้ครับแทจอนซิติเซนเสมอชูวอนซัมซุงบูวิ่งไป สอง ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลคอนคาเคฟโกครับรอบ แปด ทีมสุดท้าย ปานามาเอาชนะด้านกาตาร์ไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ โดยทางด้านปานามานั้นได้ สี่ ลูกนะครับจากทางด้านของบาเซนาสนาทีที่ สิบเก้า และทางด้านของดีอาร์ตนะครับ นาทีที่ ห้าสิบหก นาทีที่ หกสิบสาม และนาทีที่ หกสิบห้า จบเกมคู่นี้ครับปานามาครับเอาชนะด้านของกาตาร์ไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ คู่ถัดมาครับเม็กซิโกเอาชนะด้านของคอสตาริกาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ โดยทางด้านเม็กซิโกนั้นได้ สอง ประตูจากทางด้านของปีเนด้านาทีที่ ห้าสิบสอง จากลูกที่จุดโทษ และทางด้านของซานเชสนาทีที่ แปดสิบเจ็ด จบเกมคู่นี้ครับเม็กซิโกเอาชนะด้านคอสตาริกาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร มิเลียนนาริออสนะครับเอาชนะด้านของ อเลติโกนาซิอองนาวไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ซีจานี่นะครับพ่ายกับทางด้านลูเซียฟาลุสไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ฮาโปเอลนิโคเซียพ่ายกับด้านเบตาเยรูซาเล็มไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง สโลวานลิเบเรตสองนะครับพ่ายกับด้านสปาร์ตาปาร์คสองไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม โมนาโกเสมอแซงกิรุสไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โคดิ้งนะครับเอาชนะด้านของ อี ที เอส วี ไว้ เซเฟนบวกไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ บาลินเกอร์เอาชนะด้านของ ที เอส จี ฮอฟเฟนไฮม์ยุวชนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เฟอร์ไฮพ่ายกับด้าน เอส จี วี ไฟเบิร์กไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง โคลูบาร่าเสมอกับทางด้านของ โอ เอฟ เค เปโตวักไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ โคนี่กูบินนะครับเอาชนะด้านของสเปกาโนวาไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ไวเดนบุ๊กเอาชนะด้าน เอส ซี พอยเซนไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ โบเดนฮอมนะครับพ่ายกับด้านของ อิมเบเทอร์เรสทีวีไป หนึ่ง ประตูต่อ ห้า โอเดนเซ่ บี เค เอาชนะด้านวีบอกไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ลินเจนเซ่นพ่ายกับด้านของ ที เอส จี สโป๊กโคเวลไปศูนย์ประตูต่อสี่ อันเบกนะครับพ่ายกับด้านของนอร์ดิงเกนไปสองประตูต่อสาม โลโคโมทีฟลิปซิกนะครับเสมอกันด้านเฮลเลนเซอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ เฮเซนนะครับเอาชนะด้านของลิปเปอร์เทดไปสี่ประตูต่อสอง อีแคมฟอร์เดนนะครับพ่ายกับด้านไอทักนอตเดสเตสไปศูนย์ประตูต่อห้า เมนดอฟนะครับพ่ายกับด้านของเมนดอฟ หนึ่งเก้าหนึ่งขอประทานอภัยครับหนึ่งแปดเก้าเจ็ดนะครับไปศูนย์ประตูต่อสอง ขอประทานอภัยครับ เอส ซี เฮโลวีนเอาชนะด้านคิกเกอร์เอ็มเดนไปหกประตูต่อศูนย์กอนิกซาเบอร์เซ่พ่ายกับด้าน เอส ซี พาเดบอนไปศูนย์ประตูต่อสี่ เอฟ เค คาสโนดาสองเสมอกันด้าน เอฟ ซี ไชก้าเปซาโนคอสโคยี่ไปสองประตูต่อสอง เอฟ ซี เมมมินเกนพ่ายกับด้าน ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกไปศูนย์ประตูต่อสี่ โซฟานนะครับพ่ายกับด้าน เอฟ ซี ศูนย์แปด โฮมบวกไปศูนย์ประตูต่อสาม ลอตเวสนะครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับพ่ายกับด้านของตุ๊กกูคูไฟบวกไปหนึ่งประตูต่อสาม นอตเคาน์ตี้หญิงพ่ายกับด้านมิตันคินดอนหญิงไปศูนย์ประตูต่อหก มอตเตอร์ออสนะครับพ่ายกับทางด้านของปาทริก หญิงนะครับไปหนึ่งประตูต่อสามคลิปตันวิลหญิงนะครับเอาชนะด้านคอกซิตี้หญิงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แวเดอร์เบเมนเอาชนะด้าน เอส วี ดอทเทอร์เซนไปสองประตูต่อหนึ่งเดนาโมมอสโกเอาชนะด้าน ซี เอส เค เอ มอสโกไปหกประตูต่อสาม เอฟ ซี มินาดนะครับเอาชนะด้านของคัสซิตี้ไปสามประตูต่อหนึ่ง โลโคโมทีฟมอสโกเอาชนะด้านของ เอส เค เอ คาเบอร์ลอสกี้ไปสามประตูต่อศูนย์ซังพาลีเอาชนะด้านออสเตรียลัสเตนัวไปเจ็ดประตูต่อหนึ่ง ดานิโปเอาชนะด้านของเมตาลิสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ <coughs> ขอประทานอภัยนะครับเบิร์น เอ เอฟ ซี นะครับ พ่ายกับทางด้านเพสตันนอสเอ็นนะครับ ยู ยี่สิบเอ็ดไปศูนย์ประตูต่อสามดันเฟอร์ลินแอตแลนติกเสมอฮาร์ดออฟมิเทเลียนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอฟ เค วอสโตวักเอาชนะด้านของเดซิต ตูซี่ไปสองประตูต่อหนึ่งลอตไวท์เออร์เฟิร์สนะครับเสมอชวายเฟิร์สศูนย์ห้า เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอันซาร์พ่ายกับด้านซาบา เอฟ เค ไปหนึ่งประตูต่อสามเนินแบกเอาชนะด้านของดีออสเกยอสไปสามประตูต่อหนึ่ง นัฟมาซ่านะครับ เสมอทางด้านดูฮอกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเวนเกตนะครับเอาชนะด้านของ ที เอส จี หนึ่งแปดสี่หกนะครับไปสามประตูต่อหนึ่งอาริสโลนิก้านะครับพ่ายกับด้าน ซี เอส เค เอ หนึ่ หนึ่งเก้าสี่แปด โซเฟียไปศูนย์ประตูต่อสอง ลานิกกี้หนึ่งเก้าสองสามเอาชนะด้านโบเล็กบันจาลูก้าไปสองประตูต่อศูนย์ เอฟ เค เวเลตเอาชนะด้านของ ไอแม็ก โคนจานนะครับไปสี่ประตูต่อศูนย์ พานาติไนกอสเอาชนะด้าน เอ อี เค ลานาคาไปสามประตูต่อหนึ่ง อันซาบับนะครับของซาอุนะครับเสมอเบลมิสยาโบเนตไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โปเดฟพอยดิฟเอาชนะด้านของลานิกี้ไนท์ไปสามประตูต่อศูนย์ เอฟ เค ทุสลาซิตี้เอาชนะด้านของกอสกาเบล่าไปสองประตูต่อศูนย์ เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเสมอกับทางด้านเฟเนบาเช่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และทางด้านของฮาเตสเปอร์ครับเสมอกับทางด้านฮันซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอล ยู สิบเก้า นะครับยูฟ่ายูโร ยู สิบเก้า อิตาลีนะครับเสมอทางด้านโปแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านอิตาลีนั้นได้ประตูครับจากทางด้านของหลุยฮาซ่านาทีที่สามสิบสี่ ส่วนทางด้านโปแลนด์ครับ ได้หนึ่งประตูจากทางด้านของอีกอร์ซาคาเล็กนะครับนาทีที่แปดจบเกมคู่นี้ครับอิตาลีเสมอโปแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาครับโปรตุเกสเอาชนะทางด้านของมอนต้าไปสองประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านโปรตุเกสนั้นได้สองประตูครับจากทางด้านของมิเกลฟาเล่นาทีที่แปดส่วนอีกลูกครับจากทางด้านของฟาเรียกอนซาเวตนาทีที่เจ็ดสิบห้าส่วนทางด้านของมอนต้าได้หนึ่งประตูครับจากทางด้านของเบซินทูมานาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดจบเกมคู่นี้ครับโปรตุเกสเอาชนะด้านของมอนต้าไปสองประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ